ยินดีต้อนรับสู่ The Bikers Junction ยูร์โกทูชานัลสำหรับ All Thing Motorcycle ในวันนี้วิดีโอเราดำดิ่งเข้าสู่โลกที่น่าหลงใหลของมอเตอร์ไซค์ในไทยแลนด์ประเทศที่เป็นที่รู้จักในฐานะเพียงแค่สื่อการขนส่งแต่เป็นวิถีชีวิตจากถนนสายหลักของกรุงเทพฯไปยังถนนทิวทัศน์ของเชียงใหม่ลองสำรวจว่าไทยแลนด์นี้เป็นสวรรค์ของนักขี่มอเตอร์ไซค์ ไทยแลนด์กับมอเตอร์ไซค์เคิร์นคาลเจอร์ไทยแลนด์มีหนึ่งในมอเตอร์ไซค์อุนเนอร์ชิพเรตในเซาทีสเอเชียจากมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์แท็กซี่ซิปปิ้งผ่านท rafic ทูลองฮอล์ไรเดอร์ exploring the countryside มอเตอร์ไซค์เป็นสแตเบิลของ daily life the e affordable fuel efficient and perfect for navigating narrow city roads or remote mountain trails. In urban areas, motorcycles are used for everything from daily commute to food delivery. Small displacement bikes, typically 110 b e t w e e n 110 lb.cm and 150 lb.cm. Dominate the street. Popular models include the Honda Wave, Yamaha Fin, And Suzuki Smash o place Tyre Safety Feature, ADG Modern Motorcycle Main o place Thai Cafe Common Hoke a n Thailand Main ที่เย่ Trendfast Pro c a r h a h a i t h 2 place Tyre safer as deflates l o w l y in case of a puncture, g i v i n g rider more control. The E also easier to repair and last longer. Safety feature are also evolving. Many new model come with c o m b i n e braking system (CBS) or even anti-lock braking system (ABS), especially in mid-range and premium bikes. Rider s are also becoming more conscious wearing helmet, หมวกกันน็อกเมือ n การน็อก a n d แจ็ก Thanks to stricter regulation and road safety campaign, m a g e or m a n t e a n ไทยแลนด์เกเบอร์โคมาเยตยาอนีประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันกาฟี่อ like, ิมพอร์แทนลากตาไฮมอสเอนทรีเลเวลมอเตอร์ไซค์เกีบบีทวีน50270กิโลเมตรลิตร depending on road condition and riding style for example a honda wave หนบ i can easily keep around หกสิบสามกิเมตอ under ideal condition เมนที are are plus, ่นั้นอีสเครดอฟเฟอร์เดิเบิลในไทยแลนด์สเปร์พาร์ตอาไวลี่อาไวเลเบิลแอนด์เซอร์วิสเซ็นเตอร์อาเฟอร์ไรแวร์เรเกลูล่าออยเชนช์แอนด์เชนคลีนนิงเอนชัวเอลองไลฟ์ for you right plus โลเค้าเมคคา닉อาสกิลแอนด์เอ็กซ์เพียร์เรียนอินแฮนดิ้ง all type of โมเดลพัพปูล่ารูทแอนด์บิเกอร์อีเวนท์ไทยแลนด์ออฟเฟอร์ซัมม์อินเครดิเบิลรูท for มอเตอร์ไซค์เคิร์นเลเวอร์ เดอะแม่ฮงซันลูปอีสเอเดรียมฟอร์บิกเกอร์วิดโอเวอร์หนึ่งพันแปดร้อยเคิฟทรูเดอะมอลเทนเดนทัสเดอะคอสเทลไรท์ออลองภูเก็ตแอนกระบี่ออฟเฟอริงซีนิกวิวแอนพิสฟูบีเชสเอควอรี่เยียร์ไทยแลนด์โฮสต์วาริอัสมอเตอร์ไซค์เอ็กโพสแอนการ์ตเริงไลทเดอะแบงกอกมอเตอร์บายเฟสติวัลแวร์บิกเกอร์จาก all over เอเชียการ์ตเจอร์ทูโชเเกสดาร์ริชแอนชาสตอรี เอาโรดแตงฟอร์วอชิงไทยแลนด์ก like co ับมอเตอร์ไซค์เครื่องเคาเตอซีฟเอ็กซารุรัตนาฮิเอ็กจูนูนไฮไลท์ไว้ฟูลเอลเอฟฟิเชียนออเซฟตี้โหลดเดดายส์เนอีสคันทรีโคทูวิเลอร์เฮฟเว่นบานาดิยาไฮแตงฟอร์วอชิงเดอะบิเกอร์สจังชันอากาอัพโกวิดีโอปาสานอาญาโทรไลค์คาเรนซับสไครค์คาเรน Or comment gác bata yehn up gác favorite Thai Motorcycle Kansar High Until next time right safe and keep exploring keep, keep, keep. let me know if you'd like a Volvo version or background music suggestion to o